อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนใหม่นะครับ
อ๋อ
ฮะ เออ ฮะ โทษทีนะ อ๋อ
อ๋อ
อะไรของนายเนี่ย ไปมีเรื่องแล้วแพ้มาหรือไง ไม่น่าจะมีเรื่องกับใครได้แฮะ โดนเขาแกล้งมาเหรอ
เออ
ฮะ ลองเล่นไอ้นี่ดูไหม สนุกมากนะ
ฮะ ฮะ
การ์ดพวกนี้50ใบก็คือเด็กแวนการ์ด
อืม
มาเล่นกันเลยเถอะ
เอ๊ะ เอาเลยเหรอ
ลองเล่นจริงมันเข้าใจง่ายกว่า
อ๋อ
อะไรเนี่ยไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้
เออผมต้องกลับบ้านแล้วล่ะ
อ๋อ ยังไม่เย็นเท่าไหร่นี่ อ๋อ รอเดี๋ยวสิ
ฮะ
ฉันให้ใบนี้นะ หมอนี่เป็นนักดาบที่เก่งมากๆเลยล่ะ
อ๋อ
หรอ อะไรอีกเล่าเอาหน้าจินตนาการดูสินึกภาพตัวเองที่แข็งแกร่งเหมือนการ์ดใบนี้
เออ เออมันไม่ไหวหรอกครับ
<laughs> ตอนแรกก็คงไม่ไหวแหละ แต่ว่าถ้าลองจินตนาการดูนายจะต้องเปลี่ยนตัวเองได้แน่ จินตนาการจะกลายเป็นพลังของนาย Image ที่ 1 Stand Up Vanguard
อยู่บ้านคนเดียวแบบนายนี่ดีนะ ว่าแต่ว่าตกใจนะที่คนที่ย้ายโรงเรียนไปตอนประถมแบบนายกลับมาเข้าม.ปลายที่เดิมเฉยเลยอะ อะไรทำให้กลับมาล่ะเนี่ยฮะอ้าว แหมเมินกันซะอย่างนั้นน่ะ
นี่คือการ์ดเกมที่ร้อนแรงที่สุดในตอนนี้
การ์ดไฟเตอร์อย่างคุณคงจะเล่นอยู่แล้วสินะ
เอ๊ะ ไม่รู้จักเหรอ งั้นจะเล่าให้ฟังนะ ชื่อนั้นคือแวนการ์ด
แวนการ์ด
โฆษณาของแวนการ์ดนี่เองนายยังเล่นอยู่สินะ
ไม่รู้สิ
เอา นิสัยชอบตัดบทเพื่อแก้เขินของนายเนี่ยไม่เปลี่ยนเลยสักนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ใครนี่อะไรเอ่ยเฮ้ยจะ
เดี๋ยวเหอะเอาคืนมานะมิวะ
<laughs> ไหนๆแล้วก็มาสู้กันหน่อยจะรู้จักร้านที่มีพี่สาวน่ารักน่ารักด้วยนะ
การ์ดแคปิตอล
เอาเข้าไปกัน เดี๋ยวสิใครอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วนะ เข้าไปเจอพี่สาวคนสวยก่อนเถอะนะ
หลักๆคือเรื่องนั้นสินะ
เย้าพี่สาว เอ๊ะถ้าเป็นทุกทีต้องโดนดุว่าจะเสียงดังทำไมแล้วนะเนี่ย
เอาละ
ฮะ
<laughs> ปิดฉากด้วยในผลไซฟรีดละ ว่าไงเดเมจเซ็กซี่ ยังแกนะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอก
สุดยอดเลยโมริคาวะ
ทำสถิติชนะรวดใหม่ได้อีกแล้ว
<laughs> ว่าไงมีใครอยากจะดูกับฉันอีกไหม อะไรเนี่ยมีแต่พวกขี้ขลาดสินะ
หมอนั่น
วันนี้ก็ชนะรวดอีกแล้วสินะครับ
อะไรเหรอผู้จัดการเด็กมอต้นนั่นน่ะเก่งขนาดนั้นเชียวเหรอ
เขาพูดกับลูกค้าคนอื่นไม่ค่อยดี แต่ก็เป็นลูกค้าประจำที่คึกที่สุดของร้านเราแล้วล่ะนะ
คึกเลยเหรอ
แปลว่า fighter สุดแกร่งของการ์ดแคปิตันก็คือฉันคนนี้ อิสกิอินานากะมาดูกับฉันหน่อยมา
โอเค
รอเดี๋ยวก่อนสิ ถ้าอยากใช้คำว่าสุดแกร่งต้องชนะหมอนี่ให้ได้สักก่อน
ฮะ
เด็กม.ปลายจากฮิสเอะใช่ไหมเก่งหรือเปล่าอ่ะ
มีวะ ฉันไม่เคยพูดว่าจะสู้กับคนพันนี้นะ
เอานะ
คนพันนี้เหรอ เอาสิฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ให้
เป็นคู่ต่อสู้ให้สินะ
ถึงจะแก่กว่าแต่ฉันไม่ออมมือให้หรอกนะ
ไม่ต้องโม้ให้เปลืองน้ำลายรีบๆเริ่มได้แล้ว
เพื่อนนายคนนั้นน่ะ จะสู้ไหวแน่เหรอ
ลองดูไปเถอะนะ
โอ้โห
โจมตี
ขอลุ้น damage check ก่อนสินี่
ฉันชนะแล้วนะสุดแกร่ง
บ้าที่สุด ฉันคนนี้นะที่แพ้เนี่ย
ใช้ได้นี่ V V V victory ไงเพื่อนใครเนี่ยสุดแกร่งสุดยอดไม่เคยเปลี่ยนเลยเอาล่ะ จากนี้คนที่แกร่งที่สุดในร้านนี้ก็คือไคโทชิกิ
ไม่ใช่นะสักหน่อยอ่ะ
เงียบไปเลยเจ้าหมาขี้แพ้
หน่อยเนี่ย
แล้วมาใหม่นะ
อยากเจ็บตัวเมื่อไหร่ก็มาได้เลยนะ
นายควรเป็นคนพูดไหมเนี่ย
ฮะเอา
แค่นี้ก็แกร่งที่สุดได้แล้วเหรอ สู้กับคนระดับนี้มันจะไปสนุกได้ยังไง
โมริคาวะ
ทำไมเยอะแยะแบบเนี้ย
ถ้าจะโค่นจากคนชื่อใครนั่น ก็ต้องมีการ์ดเจ๋งๆก่อน ฉันเลยเบิกค่าขนมล่วงหน้าไปเหมามาไง
บทเรียนในวันนี้ คือศึกคาวานากาจิมะ การปะทะครั้งที่ 4 เกิดขึ้นที่ทุ่งฮาจิมังบาระ
ไปเลยเหรอ
นี่เป็นศึกชื่อดังที่สู้กันอย่างดุเดือดมาก ผู้ที่นำทหาร 8,000 นายบุกเข้าตีชินาโนะก็คือ ชิมามุระ
ทาคาดะชินเกน
Yes ส่วนฝ่ายรับที่รออยู่พร้อมทหาร 12,000 นายคือซูซูกิ
อุเอสกิเคนชิน
Yes ส่วนรูปแบบกลยุทธ์ที่กองทัพอุเอสกิใช้ก็คือคุโบตะ
กระบวนทัพก้นหอย
Yes บุกตีค่ายหลักของชินเกนท่ามกลางหมอกหนา ในตอนนั้นกลยุทธ์ที่ทัพทาเคดะเลือกใช้คือ
เป็นวิชาที่พิลึกไม่เปลี่ยนเลยแฮะทำไมต้องใช้การ์ดพวกนี้ด้วยเนี่ย
เป็นชาวต่างชาติคลั่งยุคเซนโกคุ คลั่งการ์ดเกม character ชัดจนล้น
คือในยุคเซนโกคุที่ประมาทแค่นิดเดียวก็มีภัยถึงชีวิตแบบนี้ เอ๊ะเธอจะเอาตัวรอดยังไงเซนโดไอจิ เซนโด
ครับ
เซนโดจะทิ้งชื่อตัวเองไว้ในยุคสงครามด้วยวิธีไหน
ฮะแทบไม่เคยได้ยินเสียงหมอนี่เลยฮะ
หมอนี่เงียบจนแทบจะเป็นใบ้เลยแหละ
ว่าไงไอเจ
สู้ๆหน่อยดิ
เฮ้ย come on เซนโดอยากทำอะไรเพื่อทิ้งชื่อไว้ในยุคเซนโกคุ คิดสิจินตนาการดู
ผมจะอยู่แต่แนวหลัง จะได้หนีทันทุกครั้ง มั้งครับ คิดแต่จะหนีเหรอ
คิดได้ไงเนี่ย
จะขี้ขลาดไปไหนเนี่ย
เซนโดคุง ในยุคเซนโกคุของจริงนั่นอาจเป็นวิธีคิดที่ถูกต้องก็ได้นะ แต่ลองนึกภาพตัวเองที่เก่งกล้าสามารถดูบ้างก็ไม่เสียหายอะไรนี่จริงไหม
ทหารปลายแถวชัด
ๆอย่างน้อยๆก็เป็นหัวหน้าหมู่ให้ได้ล่ะ
ก็ขอโทษด้วยครับ
มาเรียนเรื่องศึกคาวานากาจิมะกันต่อดีกว่านะ
น่าอายที่สุดเลยอะ แต่ว่าในยุคที่มีแต่ขุนพลเก่งๆเราคงไม่ได้ออกโรงหรอกนะ บลัสเตอร์เบลด ถ้าเกิดนายอยู่ในยุคเซนโกคุ
จะได้เป็นใคร
ข้าก็คือ Blaster Blade มาจากแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีนามว่า United Sanctuary น้อย ผู้วิญญาณร้ายสินะ
ไม่ต้องกลัวจัดการ สองสุดท้ายแล้วนะ ฉันขอละ การ์ดห่วยทั้งสองเลย หมอนั่น เป็นแค่ทหารปลายแถวแต่ดูทำหน้าเขาสิ เฮ้ยไอ้นั่นมัน การ์ดแวนการ์ดนี่นะ แถมยังเป็นบลัสเบลดด้วย เป็นการ์ดที่หายากสุดๆไปเลยอะ <laughs>
ชุดแรกกับ deck พร้อมเล่นภาค V Series ภาพสวย สนุก เล่นง่าย หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และเว็บ kidzandkai.com
อะไรเหรอโมริคาวะคุง
เซนโดไอจิ ไม่อยากรู้ว่าแกก็เป็น card fighter กับเขาด้วย
ผมน่ะเหรอ card fighter
อย่ามาแกล้งโง่ดีกว่าแกน่ะมีการ์ดแวนการ์ดอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็มีอยู่นั่นแหละแต่ไม่เคยเล่นกับใครเลย ผมไม่ใช่ card fighter หรอกนะ
ฮะทหารปลายแถวจริงๆด้วย แต่ช่างเถอะฉันขอดูการ์ดที่อยู่ในกระเป๋าหน่อยนะ
เฮ้ย ฮะ
<laughs> ของจริงว่ะบลัสเบลดของจริง
ขอฉันดูด้วยคนหน่อยดิ
สุดยอดเพิ่งเคยเห็นของจริง
เพราะแค่มีการ์ดนี่ก็ชนะหมอนั่นได้แล้ว
รอเดี๋ยวก่อนโมริคาวะคุงเอาการ์ดคืนมานะมันเป็นของสำคัญที่มีคนให้ผมมานะ
หานี่โดโห
อ๋อ โอ้ย
ไม่ใช่ card fighter ไม่ใช่เหรอฮะ
ฮะ
การ์ดที่ไม่ได้ต่อสู้น่ะน่าสงสารออก ฉันจะเอาไปสู้ให้เอง
เอาการ์ดของผม คืนมา
พวกทหารปลายแถวอย่างแกไม่ต้องมา
อ๋อ
บริคาวะคุง
พอได้แล้วนะโธ่
เฮ้ย
นี่ปล่อยเลย
ใจเย็นนะมาเลยเขาว่า
นี่บอกให้ปล่อย ฉันขอไปล้างอาเรื่องเมื่อวานหน่อยเอาละไปการ์ดแคปิตันกันได้แล้ว
การ์ด แคปิตอล
ปะโธ่แพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย
สู้เงียบๆไม่เป็นหรือยังไง
ก็นายมันกระจอกเองนี่นะ
ว่าไงนายเจ้าเบือกนี่ขออีกรอบนึงเราจะได้เห็นว่าฉันน่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะโถ่
เรามาดวลกัน
หืม
ไคโทชิกิ ชนะฉันแค่ครั้งเดียวอย่าเพิ่งได้ใจไปเชียว มาดวลกันอีกรอบโดยมีบัลลังก์ของการ์ดแคปิตอลเป็นเดิมพันดีกว่า
เงียบๆหน่อย
น่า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 
ว่าไง คราวนี้ฉันต้อง
ขอปฏิเสธ
ว่าไงนะทำไมอ่ะ
เพราะนายเล่นการ์ดเกมได้ห่วยไง
นี่
อยากบุกก็บุกไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่ากลยุทธ์ พึ่งพลังของการ์ดมากไป ถึงจะสู้กันไปก็ไม่ได้อะไรสักอย่าง
แต่นี่ต้องพูดขนาดนั้นเลยเหรอ
สู้กับคนอย่างฉันแล้วไม่ได้อะไรสักอย่างอย่างนั้นเหรอถ้างั้นถ้าแกชนะฉันได้ก็เอาการ์ดนี่ไปเลย
โห Blaster Blade ไม่ใช่เหรอนะ
Blaster Blade เหรอ
ทีนี้ถ้าชนะก็ได้ของแล้วนะ
สุดยอดขอฉันดูหน่อย
Blaster Blade ไปเอามาจากไหน
โอ้ Blaster Blade เหรอเนี่ย
หายากมากเหรอ
อ้าวสนใจด้วยเหรอมิสกิจัง
เปล่านี่
อ๋อ
ครับครับครับ ผมอยากสู้ด้วยจัง
นายนั่นนะ
ถ้าชนะฉันได้จะยอมให้ไปสู้กับใคร
เฮ้ยมิวะ
โอ้งั้นมาดวลกัน
การ์ดของผม
เอาล่ะให้เจ้านี่โจมตี อ้าว damage check สิถ้าโจมตีเข้าเท่ากับฉันชนะ
ออกมาสิ ไม่เจอ trigger หรอกละเนี่ย
เย้ ฉันเป็นฝ่ายชนะ งั้นฉันขอ Blaster Blade ใบนี้ไปก่อนนะ นี่ไงได้มาแล้วใคร
ขอดูหน่อย
เฮ้ยนั่นของฉันนะการ์ดฉันน่ะ
โถ่ย
เชิญค่ะ
เอาการ์ดของผมคืนมานะ
แล้วหมอนั่นใครอะโซมาเชอะ
หมอที่เขาว่าคุง ขอร้องละนั่นเป็นการ์ดใบสำคัญของผม
ฉันไม่เกี่ยวด้วยสักหน่อยอะ
เอ๊ะ
การ์ดของนายที่ว่าคือนี่เหรอ
อ๋อ ใช่ครับใบนั้นแหละของผมเองครับ ขอคืนด้วยนะครับ
ทำไมต้องคืน
เอ๊ะ
หมอนั่นน่ะ สู้โดยเอาการ์ดนี่เป็นเดิมพันแล้วก็แพ้ สำหรับพวกเราการ์ดไฟเตอร์ ผลของการต่อสู้คือทุกอย่างไม่มียกเว้น การ์ดใบนี้ เป็นของหมอนั่น
<laughs>
ถ้าอยากได้การ์ดใบนี้คืน นายก็ต้องสู้เท่านั้น
งั้น ช่วยสู้กับผมหน่อยได้ไหม
พูดอะไรของแก ไม่เคยเล่นแวนการ์ดมาก่อนไม่ใช่เหรอ
ถึงจะไม่เคยเล่น แต่ก็จัด deck เตรียมเอาไว้เผื่อว่าสักวันหนึ่งจะมีโอกาส
หา
ก็เอาสิ ฉันจะสู้กับนายมานี่สิ
ครับ
ยังไงเนี่ยใครการนั่นเป็นของฉันนะ
ขอยืมใช้ก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนซิ
อ๋อ
หมอนั่นไม่เคยเล่นแวนการ์ดมาก่อนนะ ทำไมถึงไปเล่นกับเด็กใหม่แต่ว่าไม่ยอมเล่นกับฉันล่ะฮะทำไม
ที่สู้กับมิวะเมื่อกี้นายน่ะจริงจังแค่ไหนกัน แต่หมอนี่น่ะ ท้าสู้เพราะอยากจะได้การ์ดคืนจริงๆสำหรับคนที่มาท้าทายด้วยความจริงจังแบบนี้ ฉันไม่เคยปฏิเสธ
โมริคาวะคุง
แล้วมาใหม่นะ
งั้นจะเริ่มแล้วนะ
ครับ
แต่ก่อนอื่น
นั่นมันการ์ดฉันนะ
บอกให้เงียบไง deck นั่นของนาย ต้องมี Blaster Blade ถึงจะสมบูรณ์สินะ
ใช่ครับ
งั้นฉันให้ยืม ถือเป็นการต่อให้ก่อนแล้วกัน
ขอบคุณครับ
ฉันชื่อไคโทชิกิ แล้วนายล่ะ
เซนโดไอจิ ครับ
ไม่เคยเล่นมาก่อนสินะ จะอธิบายกติกาไปด้วยแล้วกัน จินตนาการสิ
ฮะ เอ๊ะอ๋อ ว้า
ที่นั่นคือดาวเคราะห์เคร เป็นดาวที่คล้ายกับโลกและเป็นเวทีของการต่อสู้ ตอนนี้พวกเรา อยู่บนดาวเครในสภาพวิญญาณ เป็นกายทิพย์
ฮะ
กายทิพย์ที่อ่อนแอนี้มีความสามารถอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือ การคอล
คอล
เป็นความสามารถในการเรียก unit หรือก็คือผู้คนและ monster ที่อยู่บนดาวดวงนี้ออกมา ที่สามารถ call ออกมาได้ มีเฉพาะ unit ที่ทำสัญญากันมา หรือก็คือการ์ดทั้ง 50 ใบ ที่อยู่ใน deck ของตัวเอง ใน deck มีการ์ดซ้ำกันได้ไม่เกิน 4 ใบ ถ้าจัด deck เป็นก็คงรู้อยู่แล้วมั้ง ความสามารถที่ 2 คือการ ride
Right.
ความสามารถในการเอากายทิพย์ตัวเองเข้าไปสิงร่างของ unit จากนั้นเมื่อ ride แล้วพวกเราจะถูกเรียกว่าแวนการ์ด
แวนการ์ด
หรือก็คือผู้ชี้นำทาง
อ๋อ
ในตอนแรกพวกเราสามารถ ride ได้ เฉพาะ unit เกรดศูนย์ เริ่มด้วยเลือกการ์ดเกรดศูนย์ออกมาจากกอง วางคว่ำหน้าในสนาม
อืม
การ์ดใบนี้ก็คือแวนการ์ดใบเริ่ม เมื่อการ์ดนี่ถูกเปิดขึ้น มันจะกลายเป็นตัวตนของ fighter จะกลายเป็นแวนการ์ด เป็นผู้นำของผู้ทำสัญญาแล้วเข้าต่อสู้ หลังจากสับกองการ์ด ให้วางไว้ตรงนี้ แล้ว draw การ์ดขึ้นมา 5 ใบ จังหวะนี้สามารถเปลี่ยนการ์ดใหม่กี่ใบก็ได้ จะทำไหม
ไม่ครับ
งั้นก็เตรียมพร้อมเรียบร้อย เมื่อหงายแวนการ์ดใบเริ่ม เกมก็จะเริ่มต้น พร้อมนะ
ครับ Stand up
Stand up the
Vanguard
Vanguard
นี่ใครอยู่บ้านคนเดียวแล้วเรื่องข้าวปลาอาหารล่ะ
ก็ทำกินเองไง
เฮ้ยว่าไงนะ character แบบนายในเข้าครัวเป็นด้วยเหรอ
ผิดหรือไง
ไม่เลยสักนิดไว้คราวหน้าทำให้ฉันกินด้วยนะ
ฝันไปเถอะ
ฉันรู้หรอกนะนายชอบตัดบทเพราะว่าจะแก้เขินใช่ไหมเล่า
ไม่ได้ตัดบทสักหน่อย
อีกแล้วอีกแล้วเอานะทำให้ฉันกินสักรอบก็แล้วกันแล้วถนัดทำเมนูไหนอะ
บีฟสโตรกานอฟ
อย่างโหด